กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ สาวบุญตากับ สาวบุญตาเดินทางมาบ้านน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือว่ามาพ้อ บังเอิญ มีเอื้อยคนหนึ่งเนาะ ก็ไปหาทีมงานเฮาอยากให้ช่วยเหลือ น้องเพิ่นนี่ เป็นในคอพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ยังบ่ฮู้กกปลายสาเหตุเนาะก็ในระหว่างเดินทางมาหาน้องไอเดีย ก็ เฮาก็เห็นเพิ่นเนาะเป็นตาสงสารพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไปทางเฮาเข้าไปหาเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเลย มากลางสายฝนเนาะมื้อนี้เนาะสามมุกดาวันสบายดีเด้อ
เนาะสบายดีเด้อโดยเนาะเฮาก็มานำกันีกับสาวบุญตาสองคนมื้อนี้เนาะ
สบายด <laughs> โดย
โดยทีมงานเฮาสองคนก็บ่ว่างเนาะมื้อนี้เนาะโดย
แม่นติดธุระเพิ่น
โดยอ่ะภาษาเฮาก็สิได้เข้าพร้อมกันเลยเนาะ
เด้อ แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นตาสงสารแน่เนาะเฮาจะได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมเนาะ
โดย โดย โดย
ว่ามียาบ่หรือแนวใดเนาะสามมุกดาวัน
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องอ่ะเอื้อยเดี๋ยวให้เอื้อยอันนั่งอยู่ตูบนั่นก่อนเนาะ
โอ้มาบ่ครบบ่เนาะนี่
บ่พูดลูกไล่นะลูก
โอ้ย่านเลยเนาะแม่พี่น้อง
ไป เห็นได้ไม่ไปนั่งลงดูลูก โอ้มันอยู่นี่ละเจ็บ
โดย
นั่งลงดูลูกนั่งลงนั่งลงละขึ้นมาพี่
มาทางนี้ทางเพิ่นบ่
ขึ้นมาทางนี้สบายดี
ดี
โดยสบายด
โดยสบายดีแล้วบ่ลูกหล่ะ
ี สบายดีน้องล่ะ
สบายดีสบายดีลูก
โดย น้องเพิ่นเป็นหยังนี่เอ่ย
โอ้ยเป็นนี่ละจักหนึ่ง
โดย
ไปหาหมอเพิ่นก็ว่าเป็นอย่างแหละว่าเม็ดเลือดขาวขึ้น
โอ
เป็นได้เดือนหนึ่งแหละเป็นมานี่ค่ะ
้ เป็นได้เดือนหนึ่ง
มีแต่ถ้าหักไม้หักยาในบ้านนี่แหละ
โอ้ไปหาหมอมาก็บ่เซาบ่เอ่ย
จักมาเฮ็ด บ่ไปเพิ่นก็เอายาให้กิน
โดย
แล้วก็มาบ่ได้นอนดอก เพิ่นวางยา
เนาะก่อนอื่นเราก็ขอทราบชื่อเสียงเรียงนามทางเอื้อยเพิ่นก่อนอ่ะเอื้อยชื่อหยัง
แม่น
โอ้ชื่อขัน
เนาะ
เลยคัน
ชื่อคัน
น้องหล่าได้จ้ะ
น้องนี่ชื่อเค้ก
โอ
น้องเค้กเนาะ
้
แม่นโดย
เอื้อยเป็นคนบ้านนี้เลยบ่
บ้านอยู่เฮือนนะอยู่บ้านใหญ่พุ่นดงมะแงวบ้านใหญ่พุ่นแล้วออกมาอยู่น้ำผัวพ่อเขาสองคนเนี่ยน่ะเสียแล้ว
โอ้
นี่ค่ะผัวใหม่มาเอาผัวใหม่
ใช้น้องหล่า มีพุ่นอีกว่าโอ
นี่เอื้อ้ย
โอ้มาพี่น้องล่ะมาพี่
มาพี่น้องหล่ามาพี่ลูกหล่ะ
นี่ก็
มาพี่
ลูกเจ้าเนาะนะกะ
โดย
แม่น
สบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีลูกี
สบายด
โดย อันว่าพอเด็กน้อยนี่นั่นคือแม่นเพิ่น
เขาเสียแล้วเพิ่นเสียได้4-5 ปีแล้ว
โอ
แต่ผู้นี้ยังน้อยๆหากะเฮียนย่างเฮียนคานเนาะผู้นี้นะ
้
หันหน้ามางามๆลูกหล่ะ
ที่พ่อเสียนะ
โดย แล้วเอื้อยมาเอาผัวนี่เด้มีลูกมีเต้านำกันอยู่บ่
ยังบ่ได้มีหากะเอาประมาณ3
โอ้
ปีนี่แหละ
โอ
เอาผัวนี่ค่ะ
้
ผัวก็ทุกข์คือว่าละไผก็บ่มีนะหาอยู่หากิน
โดย
อ๋อ
ไปแบบนี้ละหา หมู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำหมู่หั่นแหละชอกอยู่หากิน
โดย
โดย
ไปแต่ละมื้อพอได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั่นแหละ
อื
อย่างความบ่มี
ม ไปหาหมอนี่จักเทื่อแล้วนี่เอ้ย
นี่เลย ไปเทื่อนึง ถ้าว่าสิไปก็อีกบ่มีเงินบ่มีคำนี่ยากนำเงินนี่แล้ว
โดยบ่แม่นบ่เป็นฝีเป็นหยัง
จักเพิ่นก็ว่าเป็นผีบ่หรือเป็นหยังก็บ่ฮู้นะหลายคนเพิ่นว่าเป็นผี
โดย
โอ
แต่มันก็บ่เซาจักเทื่อนะเจ็บให้ทุกมื้อ
้ เจ็บบ่ลูกตอนนี้กะ
เป็นมาโดนแล้ว
เดือนหนึ่ง
อื
โอ
เดือนหนึ่งเต็มๆล่ะ
ม
้
กินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่
ข้าวก็บ่กินกินบ่ได้ข้าว
ก่อนเกิดเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบใดก่อนอื่นเอ้ย
ไปมีแต่ไปเป่าไปสั่งเพิ่นว่าให้คลำให้กินได้แต่ข้าวกับปลากับนั่นน้องค่ะผัดบ่ยากมันกินแต่แนวเดียวหั้นนะ
อื
มีหยังแหน่ซะเพิ่นกินได้น่ะ
ม
ฮะ
เป็นชิ้นหมูชิ้นหยังแหน่เพิ่นกินได้บ่
บ่ได้หยังเลยกินได้แต่ปลา
อื มได้แต่ปลาเนาะ
อ้า วเนาะ
นมเน่มก็ยังกินบ่ได้มีหยังก็กินบ่ได้นะ
อื
ให้
โดย
ม
กะลำเพิ่นให้กะลำ
โอ
น้องอายุจักปี
้
7 ปีปลายนะ
อืม
เดี๋ยวว่าอยากขอความช่วยเหลือนี่แล้ว
อื
บ่มีเงินเขาสิพาไปหาหมอกะอีต้นลูกนี่ล่ะเจ็บให้ห้องอยู่แต่ละมื้อบ่ได้นอนกลางค่ำกลางคืนก็นอนให้
ม อ
โดย
กลางเว้นก็ให้อยู่อี้อยู่
ืม
อุ้มยางหวนอยู่หั่นแหละบ่จักแนวเฮ็ด
โดย
อุ้มก็อุ้มคนใหญ่เนาะ
จังว่าสงสารลูกนี่แหละ
โดย
อืม
ก่อนเพิ่นสิเป็นนี่เพิ่นได้เป็นแบบใดเอ่ยแบบว่าก่อนเพิ่นสิเกิด
เป็นไข้
เป็นไข้
ที่ทำอิฐนะเป็นไข้ไข้มาตัวร้อนนี่แหละแล้วบัดเจ็บแม่เจ็บในหูนี่นะแม่เบิ่งบัด
โดย
อืม
เห็นน้อยๆดอกหากาอันนั้นขึ้นน้อยนึง
อ
ก็เลยไปืให้กันเขาเป่าให้
ม
เฮ็ดได้ก็บ่เศร้า
โดย บ่โยบลง
เขา
อืม
เลยบ่
เป่าก็บ่เศร้าบ่โยบเมื่อก่อนนะคะไข้กว่านี้เบิดเลยหน้าตานี่
อ
นี่ฮะมันโยบืแล้วมาก่อนนี้
มที่ว่าโยบเนาะเนี่ยเนาะ
ยังเจ็บยังปวดอยู่คือเก่าแล้ว
โดย
เป็นเดือนแล้วบ่ได้รับบ่ได้นอนนะ
อืม
อืม
เชื่อไปน้อยหนึ่งเจ็บปัดให้แล้วอุ้มกันอยู่นั่นนี่แหละ
อ
อืมอันื
ม
เฮือนนี่คือเฮือนผัวบ่เอ่ย
บ่แม่นเฮือนกับเฮือนป้านะอาศัยเพิ่นอยู่ผัวก็บ่ได้มีตะกี้อยู่น้ำปูน้ำยาอะไร
เอ้าใช่ใส่เฮือน
พัด คือว่าอยู่น้ำปูน้ำยาก็บ่นั่นก็เลยออกมาอยู่เฮือน
โอ้อันนี้ก็เฮือนเฮือนไผก็จะเว้าหลังนี้เบิ่งใส่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ป้า
เอาสบายดีเด้อ
เนาะ
เออ
ว่าถาวร
เฮือนป้าเพิ่น
อืม
อืม
เข้าไปอยู่ดงเพิ่น้ปะนะเฮือนบ่มีคนอยู่ก็เลยมาอยู่
สบายดีเด อบ่าวถาวร โอ้อาศัยเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ
เฮือนข่อยก็อยู่ในบ้านพุ่น
อ
เฮือืนหลังน้อยๆอยู่ในบ้านก็ได้
ม
บ่ได้อยู่
โดย
เฮือนอยู่ในบ้านก็หลังน้อย
แม่น
แต่ว่าปัจจุบันคือว่ามา มีผัวใหม่มาซั่นซะเนาะ
แม่นมีผัวใหม่พ่อ
ใช้อ้ายเพิ่นไป
อืม
ก็เสีย
ไสซะเอ่ย
พ่อก็เสียแล้วก็เลย ได้บ่จักเราเฮ็ดนี่แหล้วเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
โอ้
ผัวใหม่นะผัวใหม่ก็คือว่าแล้วทุกข์ยากคือกันไผก็บ่มี
โดย ก็ยังดีที่ว่า
ต่างคนต่างหากินนี่แหละหากินไป
บัดอ้ายเพิ่นเนี่ยก็เคยมีครอบครัวมาแล้วบ่
โดย
มีแล้วเพิ่นก็เป็นพ่อห้างคือกัน
โอ
อืมพอห้าง
้
เจ้าแม่หม้ายใช่ดอกเนาะ
แม่น
โดย
อืม อืมทั้งสิเจ็บแท้นางตึงแท้เนาะ
เจ็บมันละเลียวก็บ่ได้นั่นก็บ่ได้มื้อนี้ให้เจ็บกว่าวานนี่วานยังไข้แน่นะ
บ่ล่ะ อื
มื้อนี้เจ็บให้อยู่
ม
ปากบ่ได้เลยเด้นี่เนาะ
เว้าก็กินน้ำก็ยากเว้าด้วยล่ะ
เว้าได้บ่น้องล่ะ
เว้าบ่ได้เนาะ
กินน้ำก็ค่อยกิน
โอ้ยเนาะจะมาเป็นจังซี่เนาะ
ข้าวมันบ่ได้กินเลยมื้อนี้ฮะ กินข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้นี่ละยากเจ็บให้ห้องเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อลูก อืม
บ่ได้มีบ่ฮอยบาสิแตกสิหยัง
บ่มีนะ
แข็งบ่เอ้ย
มันก็นุ่มอยู่ได้อ่อนๆคือมันเป็นหนองเป็นหยังมันทางบ่แตก
อื ม อยากจับเบิ่งได้หางย่านน้องเพิ่นเจ็บ
ค่อยจับมาได้อยู่ค่อยแตะๆเบิ่ง
อุ้ยบ่กล้าได้ซะเนาะ ย่านพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
เจ็บ
โดยย้านน้องเพิ่นเจ็บเนาะ
เบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงพ่อแม่พี่น้องเลย พ่อแม่พี่น้องท่านใดถ้าเห็นในคลิปเฮากะ มียาปิ้นยาปัวเนาะก็ทางเฮาก็อยากให้คอมเมนต์มาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็อยากให้น้องเพิ่นดีเพิ่นเศร้า เพราะว่าแม่เพิ่นเว้านี่เป็นเดือนแล้วเนาะที่ว่า
เดือนนะ
ไปหาหมอแล้วเพิ่นว่าหยังก็เอ่ย
บ่ได้อยู่ได้นอน
เพิ่นว่าเม็ดเลือดขาวขึ้นไปกวดเลือดื
อ ม
เบิ่ง ไปตั้งแต่เป็นได้ช่องได้4-5
เม็ดเลือดขาวขึ้น
มื้อแล้วก็ไปนะ
โอ
โดย้ นั่งลงลูก
หลังจากกลับมาแต่หาหมอได้โยกได้หยังอยู่บ่
ก็มัน ก็ไข้ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาหากะโยกบาง4-5 มื้อขึ้นหลังนี่แหละ
อืม
แล้ว
โยก
ใช่ยังซะ
บัดนี้
กว่านี้ ใส่ฮักไม้ฮักยาในหมู่เว้าในใดก็ใส่ผลทานี่แหละผลแล้วก็ทา
โอ
อื
้
ไปนี่แหละหมู่เว้าตัวนั้นดีก็ไปหามาทาตัวนี้ดีไปหามาทาไปเว้าใดๆก็ไป
ม
คันสิว่าแล้วก็
หามาทานี่
โดย
ซุมื้อนี้ก็ปัวหมอพื้นเมืองเนาะ
ลูกค่ะ แม่น
โอ้บ่ได้ปัวหมออ่ะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นบ่มีเงินไปหาหมอ
โดย ก็ทุกข์ยากลำบากพ่อแม่
อืม
นั่นแหละหมู่เว้าคือบ่ไปหามุกหาหมอ
พี่น้องเอ้ย
ไปก็ไปได้อยู่หักหาผัดบ่มีเงินนี่แหละเนาะ
โดยมันยากนำเงินนำ
โดย
ยากนำเงินนำคำนี่แหละ
คำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปใส่ก็ต้องใช้จ่ายเนาะ
ไปหาอยู่หากินในครอบครัวเฮือนซ่านยังบ่อยากกุ้มกินหั่นนะ
โดย
เพราะว่าอยู่บ้านเราก็คือรู้เนาะสาวบุญตาเพราะว่าบ่คืออยู่
แม่น
แม่น
ไทยเนาะ
โดย
อยู่ไทยนี่มันสิมีบัตรอันน่ะประกันสังคมเนาะ
โดย
หรือว่าบัตรคนจนอิหยังเนาะพวกนั้นน่ะเนาะ
ถ้าอยู่บ้านเฮาก็ไปสุขศาลากะ
โดย ไปก็เพิ่นก็เอาแต่ยาอะไรกิน
ได้ โอ
กินแต่ยาอยู่น้ำยานะใครแน่เพิ่นให้
้ โอ้ ก็
มาก็กิน
โดย
คันสิเข้าโรงหมอใหญ่นี่ก็ค่อนข้างว่าใช้เงินหลายแสนเติบได้
ใช้เงินหลาย
โดยใช้เงินหลาย
นี่เนาะโดย
ค่ารถเด้
ค่ารถ
เนาะ
ค่ารถค่ายาค่าโรงหมอก็หลายค่ากินค่ายากนี่แหละ
ค่ากินเนาะนอนห้องหมอห้องหมอพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
อืมเข้าใจเอ้ยน้องเข้าใจเนาะ
โดย
อื
โอ้อีตนน้องเด้เนาะ
ม งั้นแล้วจริงว่ะ ตะกี้เพิ่นก็จ้อยสิอยู่บ่เอ่ย
จ่อยอยู่แต่ก็ไข้กว่านี้นี่ค่ะบ่ได้กินข้าวเป็นเดือนเลยกิน้ข้าวบ่ได้
โอ ยตุนเด้เนาะ
กินน้ำก็ยากเดี๋ยวนี้ฮะเจ็บอยู่นอนก็นอนบ่อยากได้
คือสิเจ็บคอไปเบิดเนาะ
เจ็บฮอดคอบ่น้องล่ะเจ็บบ่คอนี่
เจ็บ เจ็บบ่รู้
โอ้ยเนาะสิว่าแนวใดเด้บัด
ลูกหลาข้อย โอ
กินน้ำก็ค่อยกิ้น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเอ้ยเนาะเงินคำสิไปหาหมอหาหมอก็บ่มีเนาะสามมุกดาวัน
โดย โดย โดย
เฮาก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ซั้นก็เฮาก็มีแต่ได้ มีน้ำจิตน้ำใจกับสาวบุญตาเนาะช่วยเหลือทางเอื้อยเพิ่นเล็กๆน้อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น ฮ่า โดย
ก็เฮาก็ซั้นสิว่าแล้วก็ช่วยตามกำลังทรัพย์ตัวเองเนาะเอื้อยเนาะ
ส่งกำลังทรัพย์เพราะว่าเฮาก็บังเอิญมาเห็นเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นไปขอความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ก็เป็นเงินก็จำนวน50,000กีบเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบใจลูก
โด
โดยเนาะก็กับทีมงานสาวบุญตาเพิ่นพ่อ
ยเอาไว้ปะ
ใจ
แม่พี่น้องมานำกันสองคน
โดยเฮาก็รวบรวมกันเนาะสามมุกดาวัน
โดยช่วยเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ทางนี้ทางนั้นก็ ต่างคนก็ต่างบ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดยเฮาก็ช่วยเพิ่นส่ำเฮาช่วยได้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำใจจาก เฮาเล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ ช่วยเท่าที่ช่วยได้เนาะ
โดยก็ถ้าว่าทางสาวมุกตะวันหรือว่าทางสาวบุญตาเนาะก็อยากฝากถึงผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า
โดย ถ้าเห็นคลิปเนาะ
โดยเห็นคลิปทางสาวมุกตะวันและสาวบุญตาทางเฮาก็อยากขอความช่วยเหลือทุกๆภาคส่วน
โดย ขอความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเลย
ที่ผ่านเข้ามาเห็นในคลิปนี้ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าท่านใดอยากช่วยหรือว่าอยากเมตตาทางน้องเพิ่นนี่ก็ทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยเพิ่นก็เว้ากับน้ำตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสงสารลูก
เมตตาน้องเนาะ โดย แม่น หัวอกคนเป็นแม่เนาะ
โดยแต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าบ่มีเงินก็คือจั่งพ่อแม่พี่น้องรู้หั้นแหละซุมื้อนี้นับตั้งแต่อิหยังก็แพงเงินก็หายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ติเพิ่นติโตดอก
อืม
<laughs> เอาไปทางใดก็ใช้แต่เงิน คือเฮาก็หาก็คือเอื้อยนี่เฮ็ดเวียกหยังซะเอื้อยอยู่บ้านหั้น เอื้อยเฮ็ดเวียกหยังซะอยู่บ้านหั้น
โอ้โหก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะหาทานจูดทานจูดพี่ช่างไปนี่แหละ
อื
พอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกินใส่ครอบครัวนี่แหละ
ม โดย
หากินไปน้ำนี่แหละ
ปัดแถมมาลูกมาเป็นซี่ก็บ่ได้หาหยังเลยแม่นบ่
แล้วบ่ได้ไปสายเดือนหนึ่งเลยบ่ได้ไปสายเลย
อื ม
แต่เก่ายังว่าบ่มียังว่าให้
อยู่เฝ้าลูกนี่แหละ แต่เก่ายังว่าไปได้หมู่ไปรับจ้างระบายนะหมู่จ้างผัด
โดย
โดย
ไป หมู่เฮ็ดหยังก็ไปน้ำหมู่อะไร
บัดลูกให้มาเป็นแบบ
โดย
นี่ลูกมาเป็นมนุษย์ป้าบ่ได้
ซี้ผัด
แม่น
เผาลูกได้นี่แหละ
เว้าทางน้ำตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแม่เพิ่นก็จักสิเฮ็ดแนวใด ก็อยากขอความช่วยเหลือแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สงสารเพิ่นแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ ถ้าเห็นเนาะ หัวอกคนเป็นแม่พ่อแม่พี่น้องเลยก็คือบ่มีเงินมีทองก็ไปไสบ่ได้เนาะ
โดย โดย
บัดที่นี่ก็ปกติเอื้อยก็เผาถ่านอีหยังขายเนาะแต่คือตกว่าน้อง
แม่นแล้วไม้ก็เริ่มอึดและท่านก็หึงๆจำเป็นมากอะหาพื้นหารัวเผาถ่านนี่แหละพอได้ใช้
อ๋อ โดย อื
คือไปใส่บ่ได้คือเดี๋ยวนี้ก็เผาถ่านนี่แหละนะก็บ่ได้หลายดอก
ม
ยังบ่ได้หายแล้วนะได้บ่เช้า 30
ป้าเป็นอ่อนๆมันเป็นฟรีบ่เป็นหยังเนาะนี่เนาะเราก็อยากรู้พ่อแม่พี่น้อง
หลายคนเพิ่นว่าว่าเป็นผี
ฟรีก็พอแตกได้เป็น
หากมัน
คันฟรี
เดือนเนี่ย
บ่แตกจะเทื่อ
นี่คันเป็นฟรีนี่ ตามสมมุติตะวันเบิ่งนี่คันแบบว่าปัวตามหมอพื้นเมืองเนาะสาวบุญตา
โดย
น่าจะโยนน่าจะเซาได้ใส่หางไม้หางยาเนาะ
แม่น
หลายหลายอย่างนะทางไม้นะหมู่ว่าตัวนั้นดีก็เอามาใส่
ได้ใส่แล้วบ่มาเขียบ
ยังบ่ได้ใส่แต่มะเขียบ
มาเขียบแห้งลองเบิ่งดู
โอ้โดย
ลองเบิ่งเนาะสาวมุกดาวันเนาะ
ลองใส่ลองเบิ่ง
โดย
ปกติแต่น้อยๆสาวบุญตาก็เคยเป็นเอ้ยแต่ว่าน้องก็ได้ใส่มาเขียบแห้ง
ลองดู
ก็เซาลองเบิ่งเด้อเอ้ยเด้อ
อืม ใส่
เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
ใส่แบบใดเนาะสาวบุญตา
กะฝนใส่หีดนี่แหละสาวมุกดาวัน
โอ้เอามาเก็บแห้งมาพ่นเป็นน้ำบ่สิบ่
เบิ่งหาเอาหีดมา
อ๋อพ่นเป็นน้ำ
สว่ามาเขียบแห้งมีอยู่บ่เอ่ยแต่เฮาก็ฝนใส่น้ำ
แห้งมีอยู่บ่เนาะ
ฝนแล้วก็เอาน้ำใส่
ไปเบิ่งดูเฮือนแม่ไอ้นั่นน่ะลูกในกระปุกน่ะ
ไปเบิ่งไปน้องหลาไปน้องฝนพาลองเบิ่งเนาะ
ไปขอเพิ่นเด้อ
ก็คือสิบ่ผิดติเนาะคันเป็นฟรีก็เซา
บ่ผิดดอกบ่ผิด
โดย
อืม บ่ได้รับได้นอนบ่น้องหลาเจ้าน่ะ
บอกเพิ่นน่ะลูกเว้าได้ไหมเจ็บบ่ลูก
นอนยากบ่ลูก
เว้าก็เว้ายากเจ็บ
อืม โอ้มันเข่งเบิดได้นี่เนาะ
โดยปกติเราแบบว่ากลืนน้ำก็คือสิเจ็บจ้องใช่บ่เด้อเนาะกินข้าวกินน้ำก็เป็นคันกินืข้าวนี่กินข้าวแบบใดเอ่ยข้าวหยำบ่หรือข้าวต้มหรือข้าว
อ ม
บ่ต้มข้าวให้หักบ่กินแล้วกินข้าวอัน
เหนียว
นึ่งธรรมดานี่แหละกับปลาปิ้ง
บัด ยากยากได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเป็นแนวนี้พันแฮ่งกินคาร่ำอีกเนาะ
เพิ่นบ่ให้กินแนวอื่นให้คาร่ำเอาอ่ะ
แม่น
เป็นกบเป็นเขียดได้ซะเอ่ยกินได้บ่
เพิ่นว่ากบหากินได้กบเขียดนะ
อื
ปลามีกบมีเขียดแล้วก็มีปลาขาวนะเพิ่นให้กินนะปลา
ม
โอ
โดย
คอเท่านั้นแหละ
้
แนวอื่นก็กินบ่ได้หมูไก่ก็บ่ได้
เป็นซี้นเป็นหยังก็กินบ่ได้เนาะ
บ่ได้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้กินได้เท่านั้น
น้องเพิ่นผัดจ่อยเท่าใดผัดแฮ่งจ่อยเข้า
จ้อยละ บ่ได้กินหยังเมื่อยจมเมื่อย
อื
ก็บ่ดีดอกเพราะว่า
ม
แม่เมื่อยแม่เมื่อยนะ
หนึ่งมาก็
นมนี่น่าจะกินได้นะเอ้ยนมนี่
จมแม่เจ็บ จักเพิ่นว่ากินบ่ได้
บ่นมนี่น่าจะกินได้เนาะสาวตาเพราะว่าเป็นแบบว่าบำรุงหั้นนะ
น่าจะได้เนาะ
คันได้กินนมกินหัดกินนี่
ได้บ่อีล่ะ
เด้ได้อยู่ได้อยู่เด้
แน่ก็คือสิไข้อยู่นะ
ไปเอาน้ำมา
อันนี้เพิ่นว่าบ่ให้กินหยังให้คาร่ำเบิด
ฝนใส่ลองเบิ่งเด้อมาเก็บแห้งนี่แหละ
เอาน้ำมาดูลูกอันนี้เอาน้ำ
พ่นแล้วก็เอาสำลีทาใส่แล้วเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งเพราะว่าปกติเป็นฟรีนี่น่าจะเศร้าพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าสาวบุญตาก็เคยใส่อยู่เนาะ
โดย
ไปเอาสำลีให้แม่นี่ไปในกระปุก
โดย
เครื่องเฮือนน่ะเด้อนี่บ่ผลนี่
โดยจับก่อน เศร้าหายสักว่าเนาะ อีตุนเพิ่นเด้
ยังให้ดียังให้เศร้าอยู่โอ้ยทรมานหึงเลยเจ็บปวด
เป็นเดือนเนาะ
เป็นเดือนแล้ว
เมื่อยเด้เนาะเอ้ย
จนหูเบิดหนาเราคนแห่งจอย
หลายอย่างนะมาใส่หนักบัวเศร้านี่
ถ้ามันเย็นนะบอกแม่เด้อนางเด้อ เย็นแสดงว่ามันถึก
ยังบ่ได้ลองแต่มาเขียบนี่แหละ
ยังบ่
ยัง แนวอื่นน่ะใส่ไปแล้ว
โดย ลองเบิ่งเอ้ยเพราะว่า แนวอื่นก็ยังใส่เนาะมาเขียบกับสิพิษแท้บ่ <laughs> อยากให้น้องเพิ่นเศร้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็สิว่างมงวยกับแม่นเนาะเอ้ยเนาะ
หมู่บ้านใดๆก็เฮ็ดเบิดแล้วอยากให้ลูกดีลูกเศร้านี่แล้วเจ็บ
ทางไปหั่นแหละ โดย
ถ่ายเด้อ เจ็บบ่ได้รับบ่ได้นอน ถ้าหันท่านี่เพิ่นคือว่าเย็นแม่เย็นใครแน่นะคะ
อืม เออเย็นบ่คันทาน่ะ
เย็นบ่ลูก เย็นบ่
บ่มันทันได้ฮู้ดอกเห็นบ่ <laughs> อีกสักหน่อยหนึงน้องล่ะ อืม
แม่ให้ทานได้สอบหนึงกินนี่ฮะเจ็บให้นะ
เออ
แล่นมาเอาลูกอุ้มนะ
อืม
เจ็บบ่ลูก
เย็นบ่
อืม
เย็น ฟังอีกสักหน่อยเนาะ ก็ทาดูๆเอาเอ้ย ทาเรื่อยเอา
ลองมาเบิ่งเนาะบ่เป็นหยัง
แม่น
บ่เสียหายหยัง
ลองเบิ่งนี่แหละ
โดย
เพราะว่าทุกอย่างเอ้ยก็ได้ใส่มาแล้วเด้ หลายอย่างเนาะเอ้ยเนาะ
คุณว่าสิไปหาหมอก็บ่มีเงินเนาะ
หลายอย่างแหละ
อืม
โดย
ก็มีแต่ลองรากไม้พื้นเมืองไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแต่หักไม้ ถ้าหักไม้
เลย
อืม
เศร้าให้ก็นั่นล่ะเนาะ
อีตนเด้เนาะ เด็กน้อยซ้ำอนาคตยังก้าวไกลเด้
แต่สมมุติว่าผ่านซุมสิมีหนองบ่จะว่าบ่เอ่ย
น่าสิมีนะ
แบบน้องแก้มเลือดนะเนาะ
แม่น
นอนแกมเลือดอะไรสิแบบนั้นแหละ
โอ้เนาะ
เจ็บปวดน้ำหนองนี่แหละ
มันน่าคือสิแตกหยังวะ มาผู้จ้องมึงอีกดู
หลายคนก็แนะนำให้ไป
ผ่าเนาะ
กวดไปผ่านะ
แต่ทางเอื้อยก็บ่มีเงินเนาะ
แล้ว บางทีนองออกว่าสิเศร้าปวด
แม่น้องก็ว่าซั่นแหละเอ้ย
หลายคนก็ว่าแนวนั้น
ก็มีแต่ให้น้องเพิ่นดีเพิ่นเซาเด้อเอ้ยเด้อเนาะทางเรา
แม่นดีเศร้าซะเด้อน้องหละเด้อ
โดยสิได้ขอ้ตัวเดินทางกลับก่อนก็สิให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะ
โอ แม่นเด้อพักผ่อนซะเด้อน้องหละเด้อ
ใจเพิ่นหลายหลาย
โดยเอ้ยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
โดยสู้ๆเด้อเด้อเพื่อลูกเนาะ
โดย โดยสู้ไปเอ้ย
โดยสบายดีเด้อ
โดย
สบายดีน้องละ
สบายดีเด้อลูก
โดยสบายดี
โดย
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเอ้ยเพิ่นเล่าว่าเพิ่นนี่มีอาชีพเผาถ่าน แต่ว่าไม้ก็บ่หลายแล้วเนาะแถมลูกบ่มาเป็นแนวนี้อีกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เห็นอกเห็นใจคนเป็นแม่เนาะโดย ให้ทานก็บ่ทันได้พ่อชอบพ่อใดก็ให้เพราะว่าเพิ่นทรมานพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยถ้า FC ท่านใดเห็นใน ช่องสาวบุญตากับสาวมุกดาวันก็คอมเมนต์มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าอยากจะช่วยเหลือน้องเพิ่นแต่ทางทีมงานเฮาก็ ให้เงินไป50,000พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่ค่าหืดค่ายาเพิ่นก็คือสิบ่พอดอก แต่ว่าเฮาก็น้ำใจเฮาจากน้ำพักน้ำแรงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีก็มาช่วยน้องเพิ่นแหน่เด้อเนาะโดย สาวบุญตาจะได้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ โดยสาวบุญตาขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบด้วยบ่คำโฆษณา ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อสาวบุญตากล่าวคำว่า